อันติอ่ะ ว้าว
อุ้ย โอ้ย
ทำไมวะทำไมมึงเดินเร็วจังวะ เมื่อกี้มึงยังยึกยึกกับกูอยู่เลยเราที่แล้วอ่ะ
แต่ไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ ตกตอนเย็น กลัวรองเท้าเปียก
Enemy remaining.
เฮ้ย พี่ว่ากัน
มาดิ มาดิ
One enemy remaining.
โอ้โห พี่กูสิวะพี่กูสิวะ
Enemy remaining.
ในซ้ายตัว
ที่เดิมเลยนี่หว่าน้องเมนตัวเมน
You have GK? Nice kill. One tap, one tap.
One. One tap, one tap. 40, 40.
One enemy remaining.
Nice. B main, B main.
B main.
นี่
น้องโคสโคส
Nice.
เก่งมากมากครับ
เข้าอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
Drop in a smoke.
เอ็มได้นะสองตัวละ
Enemy remaining.
ผมมีตัวเดียว แค่แฟง สวย
บอกแล้วเนี่ยมันยังไม่เข้าเลยใจเย็นดีไหม
โอ้โหยังไม่เข้าเลยพูดมาได้ยังไง
คัดได้ให้หอมแก้มทีนะ
Enemy remaining.
อยากหอมก็บอกดีๆ เฮ้ย โอ้ย แสดงว่าอยากหอม
110สว่า
เอ้ยเราไปไหนดีอ่ะ
นี่ไหน เรื่องนี้ที่ไหนอ่ะนี่เหรอเฮ้ย
กูโดน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Can't use that. Like I never left. One enemy remaining.
Will not kill my ally. พี่เจนอยู่ช็อต
Enemy remaining.
ช็อตช็อตช็อต
One enemy remaining.
What the fuck?
An FBI. Enemy spotted. Take hold. Dropping a smoke. Spike planted.
สวย
Smoke.
ขวาใกล้เลยขวาใกล้เลย เอ้าไปไหน
มั่วนี่มั่วนี่
ไม่มั่วเมื่อกี้มันอยู่อย่างเงี้ย
เก่งเว้ย
เสียงกระลาดวะ
เกือบตายอ่ะวิกาลาเรา หลังไซเตอร์
One enemy
กระลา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 
Player standing.
ว้าว
หวานเลยดิ
โอ้มันเดินกลับมาวะ
Not ready yet.
มันไม่กลับเราเองมันอยู่ตรงนั้นแหละ
เอาดิ
Not ready yet.
พีที
Drop in a smoke.
หลังขาดนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
You will not kill my ally.
มึงเล่นแรงปะไม่อยากเล่นแรงไหม ถ้าไม่อยากเล่นแรงดูว่าไปหาไมค์คนนึง
Enemy remaining. Last player standing.
เปลี่ยน
เฮ้ยมันนานเหรอ นานนะ เอาปืนเอาปืนเอาปืน
เฮ้ยโอ้โหดิ้งทำไมเขาเจ็บเราวะ
เข้าเอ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 
ครับ
ฮะ
One enemy remaining.
เฮ้ยปืนผม
ว้าว
วะ หนีดิ พร้อม โดนไปนัดหนึ่ง
Spike down A.
ฮะ แม่ง วิ่งมายิงหัวกูทำไปได้ยังไงวะ พร้อม
Spike down A.
โลโลเจโลสวาโลสวาโล
One enemy remaining.
โลโลโล
Down A.
140 140.
One enemy remaining. Spike down A.
สวยเอ็ม เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยว เอาดิ เพื่อนกูยังไม่เห็นอะไรเลยแต่เพื่อนกูซัดหัวไป เอาดิ ไม่ตัวเอ็ม เอาดิซีทีซีทีเอ็ม
Enemy remaining.
เฮ้ย ซีทีตัวเอ็ม
นี่นี่มั่ว
ไอ้เหี้ยมันซีทีเมื่อกี้มึงไม่ได้ยินหรอแก๊กอะ
อะไรอ่ะยิงอยู่สามคนมันยิงกู
เฮ้ยหายมา
ซ้าย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
market market ไม่เป็น market ห้องน้ำกูหนีก่อนเลย กูกลัว
Spike planted.
มีไอนีออนอะ โดนโดนน้องขวานะ น้องขวา
ตัว
Player standing. One enemy
นั่นแหละ
ใช่ตรงนั้นแหละ
remaining. Spike down.
เอ็ม เฮ้ย
หลุดหมดละ
มีแต่คนลุ้น
ยิงไม่โดน
Spike planted.
Here.
ล่าสุดเลนตัวซ้ายตัวล่าสุดอะ
One enemy remaining.
แบ็คไซด์ เด็ด ไม่เข้า
Have one of these.
เฮ้ย
Enemy remaining. One enemy remaining.
สวยเอ็ม
Spike down A.
ทางซ้าย
Last player standing.
เล่งกูทำเหี้ยเลย
เฮ้ย
เออ
แบงค์มาไปะเนี่ย
ไม่ใช่เอละไม่มีละ
มันจะเข้า
แต่หน้าเออะแต่ว่าเหมือนจะ ไอโอเมนอะวาร์ปไหนพี่อยากรู้
Like I never left.
เอ้า
นั่น
Enemy remaining.
ชนะชนะชนะกูได้บอมกูได้บอม
Spike down.
70ยูบีเมน
30 seconds left.
Have one of these.
อะไรอะ